ค่ะ มื้อนี้ Yaisom จะพาเลาะเบิ่งสวนฟักทองค่ะ ฟักทองที่ปล่อยปละละเลยมาแล้ว เป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ พันลายข้าวตอก ก็ติดลูกพอประมาณ ตามสภาพต้นเขาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือปล่อยมาเป็นเดือนกว่าๆแล้ว ไม่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้นเนาะ ช่วงนึงก็ผสมเกสร ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะ ดอกตัวเมีย ก็ได้ประมาณสี่สิบกว่าหรือห้าสิบนี่แหละค่ะ สี่สิบถึงห้าสิบลูกนี่แหละค่ะ ลูกก็ไม่โตเท่าไหร่ก็เฮาบ่ได้บำรุงเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ เอากล่องโฟมรองค่ะพี่น้อง ป้องกันเสี้ยนดินเจาะ ถ้าเสี้ยนดินเจาะแล้วก็เฮ็ดให้ลูกเขาเน่าหน่วยเขาเน่าเนาะ ก็เลยลองไว้หน้าฝนเสี้ยนดินหลาย เพราะว่าดินเปียกชุ่มค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเป็นโรค เฮาบ่ได้ปลูกช่วงแรกเริ่มนะ เริ่มแรกนั่นแหละ บ่ได้ดูแล บ่ได้หยังก็เลย เออ เอาบ่อยู่ค่ะ ปล่อยไปเลย คนที่มักชอบปลูกพืชระยะสั้นนะ ที่ Yaisom ปลูกมา ได้เงินไวแบบนี้เนาะ เฮาขาย เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วก็คือแตงกวาค่ะพี่น้อง อืม แตงกวา คนแถวบ้านก็ปลูกกันเยอะอยู่ อันนี้แนะนำเนาะ ถ้าไผดูแลได้ก็น่าปลูก แตงกวา หนึ่งเดือนก็ติดดอกออกผล เก็บผลผลิตขายได้ไวได้เร็ว น้ำหนักดี ช่วงนี้ราคาดีค่ะพี่น้อง ทางญาติก็ปลูกกันค่ะ เนาะ บางคนมื้อละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เป็นหมื่นก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่เฮาปลูกหน่อยปลูกหลายดูแลได้ ดกคัก อืม ถ้าไผสิเฮ็ดเป็นอาชีพเนาะ มีที่มีทาง แบบน้ำท่วมไม่ถึงนี่ ปลูกได้ทั้งปีค่ะพี่น้อง ปลูกได้ทั้งปี ปลูกแบบเป็นชุดเป็นชุดไปเนาะ แล้วแต่ว่าดูแลได้ส่ำใด ไร่สองไร่ปลูก พอเขาติดดอกออกผลก็ปลูกซ้อนไว้อีกนะพี่น้อง เป็นรุ่นรุ่นไป ก็สิได้มีผลผลิต เก็บเกี่ยวสร้างรายได้ ตลอดปีและตลอดไป ส่วนมันเทศ Yaisom พี่น้องเริ่มลงหัวแล้วค่ะ ออกติ่งแดงๆแล้ว อันนี้เดือนกว่าแล้วเนาะ Yaisom ปลูกวันที่ยี่สิบกรกฎาคมค่ะ อันนี้ก็กันยาแล้วเนาะ เดือนกว่าๆแล้ว ก็รอขุดมันแก้วน้ำ Yaisom ด้วยค่ะ ขุดมันเทศ เปลือกแดงในสีขาว ก็ได้ขุดแน่นอนค่ะพี่น้อง นี่มันเทศ อันนี้ก็น่าปลูกเนาะ แต่ถ้าเราเก็บไว้นานเกินไปก็ เป็นแมงเป็นหยังก็บ่อยากคักปานใด ต้องขุดให้ทันค่ะ ช่วงดินชุ่มๆนี่ ถ้าดินแห้งนะโอ้ยแมงหลาย เราปลูกแล้วก็ได้ เห็นผลผลิตเนาะพี่น้องเร็วอยู่ ตอนนี้ Yaisom ก็เพาะต้นกล้าถั่วไว้แล้วค่ะก็สิปลูกอีก สองร้อยต้นคือเก่าหั่นล่ะค่ะ หนึ่งถาด สองเออ สองถาดเนาะ สองถาดดำเพาะไว้แล้ว แบบ เม็ดพันธุ์เหลือค่ะ Yaisom ซื้อซองใหญ่มาเนาะ ราคาสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ นี่ก็ยังเหลือเป็นร้อยอีกค่ะพี่น้อง เพาะไว้ รอบนี้จะลองพื้น ใส่ปุ๋ยใส่หยังไป อันนี้แนะนำเด้อ พืชระยะสั้นทำรายได้ดี อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของไผของมันก็บ่ว่ากันเนาะ บางคนก็อาจสิบ่ถนัด บางคนอาจมักปลูกถั่วปลูก ฟักทองปลูกฟักแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่ แตงโม แตงไทย แตงกวานี่ก็ ถ้าคนปลูกได้ก็น่าปลูก ติดดอกออกผลไว ได้ขายเร็ว บางคนหาหาซื้อที่ซื้อทางไว้ก็มีพี่น้อง หรือว่าเช่าที่ปลูกก็มีแตงกวา ได้เงินไวอะไร อันนี้บ่ได้ประมาทเนาะ บางคนก็คิด แต่ก็ทำบ่ได้เนาะ สุขภาพบ่ให้ แบบ Yaisom นี่แหละ แก่ไวเกินไปค่ะพี่น้อง โอ้ย อายุประมาณ ยี่สิบกว่า สามสิบกว่าเนี่ย พอดีกำลังคักเลยพี่น้อง ทำงาน ทำสวน ทำเกษตร ไผมักไผมียังมีกำลังเลยฮิบฟ้าวเด้อพี่น้อง ฟ้าวปลูก ปลูกผสมผสานก็ได้ ปลูกอันนี้ เก็บอันนี้ขาย ขายอันนั้นต่อ ได้เงินพี่น้อง อืม รีบขวนขวายเลย ถ้ามีที่อย่าปล่อยที่ให้ว่างเปล่า เสียเวลาไปเปล่าๆ คือ Yaisom เนี่ย โอ้ย เฒ่าแก่มาแล้ว ได้เก็บได้กำเงินทุกวัน อืม เรามีที่มีทางมีสวนเกษตรนี่ คักพี่น้อง ได้เงินนี่คักแท้เด้อ ขอแต่ขยันใจสู้ ใจรักใจชอบนะพี่น้อง แล้วก็ความอดทน การดูแลเอาใจใส่ ถ้าใจบ่มักก็ไปบ่รอดคือกันค่ะ ก็รอขุดมันเทศนำกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มสิลงหัวแล้วค่ะ มันเทศ เราได้ปลูก ก็เลาะเบิ่งเลาะแยงนี่แหละค่ะพี่น้อง พอได้ขุดได้กิน เหลือกินก็แบ่งขายค่ะ อันนี้แนะนำไว้เด้อ ไผสิรีบสร้างครอบครัวมือใหม่ทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย ก็รีบเลยค่ะ ช่วงอายุยังน้อยๆนี่ ยังมีเรี่ยวมีแรงนี่ รีบขวนขวายหา เก็บกำไว้ อย่ารอเวลาแล้วจะสายเกินไป